คำถามต่อไปนะครับ อาจจะยาวนิดนึง มีเรื่องที่ยังทำใจไม่ได้ ในช่วงที่อยู่กับบุพการี พอเขาเสียชีวิตมานึกเสียใจทุกที คือขณะอยู่เขาเป็นคนอารมณ์ร้อน เขาโมโหจะแผดเสียงมา เราไม่มีสติและรู้ว่ามันไม่ดีที่จะโต้ตอบแผดเสียงกลับไป แต่ก็ทำทุกที รู้ว่าเราบาปมาก แต่สงกรานต์มาก็ไหว้ขออภัยกัน หลังจากนั้นก็เข้าสู่ภาวะปกติใหม่ คือระงับใจโต้ตอบกลับไม่ได้สักที เรามานั่งนึกทีหลังน่าจะปล่อยแก อยากได้คำที่ช่วยให้คลายยึดเสียใจที่ทำไม่ดีกับบุพการีในอดีต เหมือนเราเป็นต้นเหตุ ว่าเราแผดเสียงกลับไปทำให้แกโมโหมาก จนอีก2 วันต่อมา แกมีเส้นเลือดในสมองตีบแตก เพราะเราลบล้างความรู้สึกนี้ไม่ได้เสียที
จะเห็นได้ว่าความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้นที่ว่าเราทำไม่ดีกับพ่อแม่ ก็เพราะว่าความมีบุญคุณต่อกันนั่นเองฉะนั้นเราจะเห็นได้ในหลักที่พูดถึงเรื่องปาณาติบาตการฆ่าสัตว์ หรือว่าการทำร้ายผู้อื่น ว่าในข้อแรกบุคคลนั้นเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ใช่ไหมเรียนไปแล้ว สองคือผู้นั้นมีคุณหรือไม่ ก็เพราะเหตุนี้นั่นเอง การที่บุคคลมีบุญคุณต่อเรา พอเราไปทำไม่ดีด้วยมันก็ติดในใจเรา แก้ได้ยาก นี้ถ้าบุคคลนั้นยังมีชีวิตอยู่ เราก็ไปขอขมาลาโทษเสีย แต่ว่าแม้จะสิ้นชีวิตไปแล้ว เราก็สามารถที่จะไปขอขมาลาโทษได้ด้วยความตั้งใจ ด้วยความเต็มใจจริงๆ เรียกว่ารู้สึกผิดจริงๆ ก็ไปขอขมาลาโทษได้ แม้แต่การขอขมาลาโทษหน้ารูป หรือว่าหน้าหลุมศพ ก็เป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ ในตถกถาท่านได้กล่าวถึงเรื่องอริยุปวาทกรรม คือกรรมหนักในการล่วงละเมิดต่อพระอริยเจ้า ว่าบางบุคคลมีการกล่าวร้ายต่อพระอริยเจ้า มีการทำร้ายพระอริยเจ้า ถ้าหากว่าบุคคลต้องการแก้ในกรรมนี้ มีสองวิธีการคือหนึ่งจะต้องกลับไปขอขมาต่อพระอริยเจ้านั้น ตนเองจึงจะไม่ตกอบาย ก็คือไปขอขมานั่นเอง กับสองคือถ้าพระอริยเจ้านั้นสิ้นชีวิตไปแล้ว ให้ไปยังเจดีย์นั้น ให้ไปยังเถ้าอัฐินั้นของพระอริยเจ้า แล้วจงไปตั้งจิตในการขอขมากรรมด้วยความตั้งใจ บุคคลใดกระทำเช่นนี้ อริปภาตกรรมที่จะนำไปสู่การเกิดในอบายก็จะเป็นอันระงับไปได้เหมือนกัน นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราทำติดในใจเราเนี่ย ถ้าบุคคลนั้นตายไปแล้ว เราเองให้ใช้ความบริสุทธิ์ใจ ไปหน้าหลุมศพไปหน้ารูปเคารพไปหน้าอัฐิท่าน แล้วไปกล่าวคำขอขมากรรม ก็ช่วยล้างความรู้สึก ผิดในใจเราลงได้บ้าง นะการเป็นอโหสิกรรมนั้นย่อมเป็นไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ากรรมใดทำไปแล้วจะชื่อว่าไม่ทำย่อมเป็นไปไม่ได้ วิบากใดจะต้องเกิดขึ้นจากกรรมที่ได้ทำไปแล้วก็ต้องเกิด แต่ว่าการขมากรรม เป็นการแก้ความรู้สึกโทษตัวเองในใจเรา ทำให้เราไม่เกิดความรู้สึกผิดต่อไปอีก ไม่เกิดความรู้สึก โทษตัวเองที่เรียกว่ากุกุจจะเรื่อยไป เพราะทุกคราวที่เรารู้สึกโทษตัวเองทุกครั้งทุกครั้ง เราเองก็สร้างอกุศลกรรมขึ้นในใจเรา งั้นการไปขอขมากรรมด้วยการรู้สึกผิดจริงๆ จะแก้กรรมที่ใจเราได้ ฉันบาปใดทำไปแล้วก็ชื่อว่าแล้วไปแล้วย่อมแก้ไขไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่า สิ่งใดเป็นอดีตทั้งหลายก็ได้ล่วงไปแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง การหวนลอยถึงอดีตที่ผ่านไปแล้วนั้นไม่มีประโยชน์ การเพ้อฝันถึงอนาคตก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกัน บุคคลควรดำรงสติมั่นอยู่ในปัจจุบัน บุคคลนั้นจึงจะมีผิวพรรณที่ผ่องใส ฉะนั้นสิ่งใดผิดไปแล้วก็จงสำนึกรู้ว่าผิดก็คือผิด แล้วก็ขอขมาเสีย แล้วก็ตั้งจิตในใจว่า เราอาจจะทำบุญอันใดอันหนึ่ง เมื่อเราทำบุญแล้วเราก็หมั่นที่จะอุทิศบุญให้กับท่าน เพื่อเราเกิดความสบายใจ จิตเราก็จะไปยึดหน่วงบุญกุศล แทนที่การไปยึดหน่วงกรรมไม่ดีในอดีต ถ้าหากว่าจิตเรายึดหน่วงบุญกุศล นึกถึงท่านครั้งใด เราจะคิดถึงว่าเราได้ทำบุญแล้ว เราได้ให้ท่านแล้ว สิ่งที่ควรทำแก่ท่านในยามท่านสิ้นชีวิต เราก็ได้ทำหน้าที่นั้นแล้วเนี่ย จิตไปผูกพันบุญมากกว่าบาปที่เคยทำเราก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้
ครับเป็นคำถามจากผู้ปฏิบัติท่านเดิมนะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่ กับบุพการีคนเดียวกัน ตอนอยู่ดูแลแกมีช่วงหนึ่งที่บ้านดูแลไม่ไหว ก็คิดอยู่นาน สุดท้ายก็พาไปฝากดูแลที่สถานเลี้ยงผู้ป่วยพักฟื้น ใจแกคงไม่ได้อยากไป แต่ครอบครัวเราไม่ไหว หลังจากนั้นก่อนแกจะเสียชีวิต สัก 1-2 เดือน นำแกมาอยู่บ้าน1 คืน ทดลอง แกไม่อยากกลับไปสถานดูแล แต่เรานึกเสียใจที่ทำไมไม่ตามใจแก พากลับมาอยู่ศูนย์ ตอนนั้นยังไม่พร้อม กะว่า1 เดือนจะอยู่บ้านทีหนึ่ง แต่แล้วจากนั้นไม่นาน ศูนย์พาแกมาโรงพยาบาล เพราะสำลักอาหาร แล้วก็ไม่ได้กลับบ้านอีกเลย อยู่โรงพยาบาลจนเสียชีวิต นึกขึ้นมาทีไรก็โทษตัวเองกับครอบครัวว่าน่าจะตามใจแก เพราะไม่คิดว่าแกจะอยู่ได้อีกไม่นาน สงสารแกจับใจในคำพูดของแก นึกถึงเราก็ร้องไห้ เศร้าเสียใจทุกครั้ง จะทำอย่างไรให้ปมในใจนี้หลุดไปได้ แกเสียมาได้3 เดือน ทำใจไม่ได้ทุกครั้งที่นึกถึง
มันก็เป็นบทเรียน ที่เราก็คงจะ ต้องรู้ว่าสิ่งใด ที่ไม่ควรทำก็ ไม่ควรทำอีก หมายถึงว่าแม้จะแก้ไขไม่ได้ แต่ว่าเรากำหนดหมายในใจได้ว่า ในภพชาติใดๆก็ตาม ถ้าเราเกิดมาได้ร่วมบุญกันอีก เราก็ปรารถนาที่จะดูแลท่านให้ได้ตลอดชีวิต ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม การทอดทิ้งพ่อแม่ โดยการอ้างว่าเลี้ยงไม่ได้ เป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำ ในธรรมบทก็ได้กล่าวถึงในเรื่องของมารดา ที่มีลูกชายลูกสาวจำนวนมาก ลูกชาย7คน ลูกสาว7คน แม่คนเดียว ไม่มีพ่อ แม่คนเดียวเลี้ยงลูก14คนก็เลี้ยงได้ ในยามที่แม่แก่เฒ่า แบ่งมรดกให้ลูกครึ่งหนึ่ง แบ่งเท่าๆกัน ลูกแต่ละคนก็ไม่ยอมเลี้ยงดูพ่อแม่ อ้างว่าแม่ไม่รัก แม่ไม่ให้เงิน ทำไมให้ครึ่งเดียวไม่ให้ทั้งหมด ตอนนี้ลูกทุกคนตีจากแม่หมด ไม่มีใครเลี้ยงแม่ แม่ก็ไปหาลูกชายคนโต ลูกชายคนโตก็เลี้ยงดูอยู่พักหนึ่ง ลูกสะใภ้ก็พูดว่า แม่ให้สมบัติลูกชายมากกว่าคนอื่นหรือไง ทำไมไม่ไปหาคนอื่นบ้าง ทำไมอยู่แต่กับลูกคนโต ไปหาคนที่สองสะใภ้ก็พูดเหมือนกัน ไปหาคนที่สามสะใภ้ก็พูดเหมือนกัน ไปหากี่คนกี่คนสะใภ้ก็พูดเหมือนกัน ไปหาลูกสาว ลูกสาวก็บอกรับผิดชอบไม่ได้ ตนเป็นสตรีไม่มีอำนาจจะเลี้ยงดู ก็ทอดทิ้งแม่ไม่ดูแลแม่ สุดท้ายแม่ไม่รู้จะพึ่งใคร ลูกทุกคนเกี่ยงกันหมด เลี้ยงไม่ได้ เลี้ยงไม่ได้ ทิ้งแม่ทอดทิ้งแม่ แม่ก็ต้องไปบวชเป็นภิกษุณี พระเจ้าก็ทรงอนุเคราะห์ในยามแก่เฒ่าขนาดนั้นแล้วเนี่ย ก็ให้บวชเป็นนางภิกษุณี ภายหลังนางก็ พยายามภาคเพียรพยายามแม้ตาจะมองไม่เห็น พร่ามัวไปหมดแขนขาไม่มีกำลังจะเดิน ก็ได้จะเดินเกาะเสาวนไปวนมาในเสาต้นนั้น เพราะไปไหนไม่ได้ แต่ก็สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ เรียกว่าทุกข์ของแม่สิ้นไป ลูก14คนแม่คนเดียวเลี้ยงได้ แต่ว่าแม่คนเดียวทำไมลูก14คนเลี้ยงไม่ได้ มันจึงไม่มีเหตุผลใดๆทั้งนั้นที่บุคคลจะเอามาอ้างว่า เลี้ยงแม่ไม่ได้ ต่อให้ทำงานนอกบ้านหมด จะเตรียมอาหารเช้า จะเตรียมอาหารกลางวันตั้งไว้บนโต๊ะ แม่ก็อยู่ได้ทำไมจะเลี้ยงไม่ได้ แม่ขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ในยามเราเป็นเด็กแม่ก็ซักผ้าให้เราล้างก้นให้เราได้ ทำไมยามแก่เฒ่า ถึงซักผ้าเปื้อนอุจจาระปัสสาวะของพ่อแม่ไม่ได้ นี่มันคือความเป็นจริง คือชีวิตคนเราก็มีความเห็นแก่ตัว คิดว่าความสุขของเราสำคัญกว่าความสุขของผู้อื่น แต่ไม่ได้ระลึกถึงสิ่งที่เขาทำมาก่อน พุทธเจ้าจึงตรัสว่าบุคคลในโลกนี้หาได้ยากมีสองบุคคล หนึ่งคือปุพพการี ก็คือผู้กระทำคุณแก่เราก่อน เริ่มต้นก็คือพ่อแม่นั่นเอง เป็นผู้ให้ชีวิต และเลี้ยงดูเราจนเติบใหญ่ เรียกว่าปุพพการี แต่คำว่าบุพการีนี้แปลความหมายกว้างออกไปอีก ไม่ใช่แต่พ่อแม่ลุงป้าน้าอา ญาติ เพื่อนฝูงเจ้านาย ใครก็ได้ที่ทำคุณแก่เราให้ประโยชน์แก่เรา แม้เราไม่ได้ทำอะไรให้ ทั้งหมดเรียกว่าบุพการีทั้งนั้น คือผู้ทำคุณก่อน บุพพะแปลว่าก่อน การะแปลว่าการกระทำ ผู้กระทำให้ก่อน บุพการี อย่างเราเดินไปเจอผู้คนเนี่ย เราเองเห็นคน ที่เขาเองหลงทางเดินเข้าไป ไปถามเขาว่าไปไหน เขาก็บอกไปนั่นไม่ถูก ไปนี่ไม่ถูก เราก็ชี้ทางเขาเนี่ย นี่ก็บุพการีละ นะเริ่มต้นทำคุณแก่เขาก่อน เจอหน้ากันไม่รู้จักกัน เราก็เพียงแต่ ยิ้มให้ยิ้มแย้มแจ่มใสให้ นี่ก็บุพการีเหมือนกัน เราทำดีกับเขาก่อน แต่ว่าในความหมายที่สูงที่สุดก็คือพ่อแม่นั่นเอง บุพการี สองคือบุคคลผู้เป็น กตัญญูกตเวที นะบุคคลแรกที่หาได้ยากคือบุพการี สองคือกตัญญูกตเวทีบุคคล คือคนที่มีความกตัญญูกตเวที กตัญญูแปลว่ารู้ในคุณนั้นที่ท่านทำให้ กตเวทีแปลว่ากระทำตอบซึ่งการกระทำนั้น คือรู้ว่าเขาทำดีกับเราอย่างไรสำนึก แล้วก็กตเวทีคือทดแทนนั่นเอง นั้นคนสองคนในโลกที่หาได้ยากก็เป็นอย่างนี้ วันนี้เราเองเป็นเด็กเราก็มีปุพพการี วันหน้าเมื่อเราโตขึ้นมาพ่อแม่แก่เฒ่า เราก็ทำหน้าที่ของกตัญญูกตเวที นี่คือสิ่งที่คนกระทำแต่อย่างที่ได้พูดก็คือว่า มันผ่านไปแล้วแก้อดีตไม่ได้ เมื่อเชื่อพระพุทธเจ้า ไม่ควรหวนละห้อยถึงอดีตที่ผ่านไปแล้ว เนี่ยคำคำนี้คืออย่าไปคิดถึงมันอีก รู้ว่าไม่ดีก็จำไว้ก็แล้วกันว่าไม่ดี ก็ไปขอขมากรรมแล้วก็หมั่นอุทิศบุญให้ท่านบ่อยๆก็แล้วกัน เลี้ยงกายท่านไม่ได้ตอนมีชีวิต ก็เลี้ยงท่านตอนท่านสิ้นชีวิตนั่นแหละอุทิศบุญให้ท่านทำบุญให้ท่านบ่อยๆระลึกถึงท่านเป็นอารมณ์ ให้เราเกิดความรู้สึกที่ อยากจะทำความดีเพื่อให้ท่านเสมอๆนั่นก็เป็นการแก้ไขที่ดีที่สุดที่ทำได้
คำถามถัดไปนะครับ จะมีวิธีฝึกปฏิบัติอย่างไรในการอยู่ร่วมกับผู้ใหญ่ในครอบครัว ที่ลำเอียงกับเรามาตั้งแต่เล็กจนโต ทำให้เราเป็นทุกข์ เมื่อมีผัสสะกระทบ เห็นท่าทีที่เขาปฏิบัติ ต่างกัน ก็ไม่อยากเข้าใกล้ จะไม่ไปพบเจอก็จะหาว่าไม่กตัญญู
การตอบแทนคุณ คนเราทำดีต่อกัน เพราะความรัก ใครทำดีต่อเรา เรารู้ว่าเขารักเรา เราก็อยากที่จะทำดีตอบ บางครั้งเราได้พ่อแม่ที่ไม่ค่อยดี อาจจะด้วยความลำเอียงด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง เช่นว่ารักลูกคนโต รักลูกคนเล็ก ไม่รักลูกคนกลาง เพราะว่ามองข้ามไป ลูกคนโตได้มาด้วยความตั้งใจอย่างจริงจัง คนแรกก็รักมากหน่อย ลูกคนสุดท้ายเป็นลูกที่เด็กที่สุด มีความสงสารเห็นใจ อ่อนแอที่สุด ก็เลยรักมากหน่อย แต่ลูกคนกลางไม่มีลักษณะเด่นอยู่ตรงกลาง ก็เลยมองข้ามไป งั้นลูกคนกลางนี้เป็นปัญหาที่จะมองว่าพ่อแม่เหมือนไม่รัก เวลาพูดถึงก็พูดถึงลูกคนเล็ก เวลาจะฝากฝังบ้านช่องก็ให้ลูกคนโต เหมือนลูกคนกลางไม่มีอย่างเงี้ย แล้วก็น้อยใจได้ ถ้าหากเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความรัก แน่นอนว่าจิตใจคนเรามันฝืนกันไม่ได้ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่รักพ่อแม่ เราก็อาจจะรู้สึกไม่อยากอยู่ใกล้ ไม่อยากคุยด้วย ไม่อยากไปเจอ ไม่ว่าจิตเราจะคิดอย่างไรก็ตาม จะรู้สึกอย่างไรก็ตาม นั่นเป็นอิสระของจิตใจคนเรา แต่สิ่งที่เราต้องทำ เลี่ยงไม่ได้ ก็คือหน้าที่ของชีวิต พระเจ้าตรัสถึงหน้าที่ที่ลูกต้องปฏิบัติต่อพ่อแม่ ในหลักที่6ท่านกล่าวไว้ว่า ลูกต้องปฏิบัติต่อพ่อแม่ด้วยหลัก5ประการนี้ โดยไม่ได้สำคัญว่าพ่อแม่จะปฏิบัติต่อเราอย่างไร หนึ่งคือเมื่อท่านเลี้ยงเรามา เราต้องเลี้ยงดูท่านตอบแทนในยามท่านแก่เฒ่า สองเมื่อเราเติบใหญ่มามีกำลังวังชา ต้องช่วยเหลือกิจธุระการงานในบ้านให้กับท่าน บางทีเราโตขึ้นมาแล้วการซักผ้าตากผ้า กวาดบ้านถูบ้านล้างจานอย่างเงี้ย ต้องทำ ไม่ใช่ว่าโตขนาดนี้แล้วยัง ให้แม่ทำทุกอย่างให้หมด อย่างนี้คือไม่ช่วยการงานของพ่อแม่ นี่ไม่เข้าธรรมข้อที่สอง สามคือดำรงวงศกุล ก็หมายถึงว่าบ้านช่อง ทรัพย์สินสมบัติ สิ่งที่พ่อแม่เก็บไว้สะสมไว้รักษาไว้ เราจะต้องช่วยกันดูแล ไม่ใช่ว่าปล่อยให้บ้านมันทรุดโทรมรกรุงรัง มีปัญหาบ้านหลังคารั่วอะไรก็แล้วแต่ไม่ดูทั้งนั้นไม่สนไม่เกี่ยวกับเรา พ่อแม่รถเสียมีปัญหาอะไรก็ไม่ช่วยดูแลไม่เอาเข้าอู่ให้ เรื่องของพ่อแม่ไม่เกี่ยวกับเราเนี่ย พ่อแม่ต้องทำกิจหน้าที่การงานต่างๆเหนื่อยยาก มีสิ่งที่ต้องจัดการดูแลมากมาย เราก็ไม่ช่วยดูไม่ช่วยแลไม่ช่วยจับไม่ช่วยทำอะไรทั้งนั้นเนี่ย นี่คือไม่ดำรงวงศกุล คือไม่รักษารากฐานที่พ่อแม่ทำไว้ให้ นี่เป็นหน้าที่ที่ต้องทำ สี่ประพฤติตนให้สมแก่ความเป็นทายาท ทำตัวให้ดี วันหนึ่งยังไงเสีย พ่อแม่ก็เอาเงินไปไม่ได้ ทรัพย์สินก็ต้องถูกแบ่งให้ลูกๆอยู่แล้ว จะแบ่งมากแบ่งน้อยหรือแบ่งเท่ากันตามกฎหมาย ยังไงพ่อแม่ก็ต้องให้ลูกอยู่นั่นเอง ยังก็ต้องประพฤติตนให้ดีไม่สร้างภาระให้ท่าน ไม่ทำให้ท่านเสียชื่อเสียง ไม่ทำให้ท่านเหนื่อยใจ ไม่ทำให้ท่านรู้สึกว่ามีเราอยู่ก็เหมือนไม่มีเราอย่างเงี้ย ทำตัวให้สมกับ ที่เป็นทายาท ที่จะรับทรัพย์มรดกจากท่าน หรือได้สิ่งต่างๆจากท่านเนี่ย ก็ต้องทำตัวให้ดี สุดท้ายก็คือ เมื่อท่านตายไปแล้วจะต้องทำบุญ ระลึกถึงท่าน อุทิศบุญให้แก่ท่านเสมอ นี่คือหน้าที่5ประการไม่ว่าพ่อแม่จะรักเราไม่รักเรา จะดีกับเราไม่ดีกับเราก็ตามแต่หน้าที่5อย่างเนี้ย ไม่ทำไม่ได้ นั้นความรู้สึกเป็นอย่างหนึ่ง แต่ว่าหน้าที่เป็นอย่างหนึ่ง อย่าเอามาปนกัน ถ้าเราคิดว่าเราไม่รักพ่อแม่พ่อแม่อยู่กับพี่กับน้อง แม่ก็ happy พ่อก็ happy เราก็ช่วยท่านส่งเสียท่าน นะโอนเงินให้ท่านเดือนละ 3,000 5,000 ทุกเดือนก็ยังดีนะ ก็แสดงความรักความกตัญญูก็คือเลี้ยงท่านนั่นแหละ เอาเงินเพื่อให้ท่านได้ซื้อกินของที่อยากกินบ้างอยากกินขนมบ้างอยาก ไปเที่ยวอะไรบ้างอย่างเงี้ย ก็เลี้ยงดูท่านอย่างน้อยก็ต้องทำอย่างนี้ แล้วถึงเวลาที่ครบปีตามหน้าที่ก็ต้องไปทำหน้าที่ตัวเอง ถึงสงกรานต์ก็ต้องกลับไปเยี่ยม ถึงตรุษจีนก็ต้องกลับไปให้อั่งเปาท่าน ถึงปีใหม่ก็ต้องไปสวัสดีปีใหม่นี่มันคือหน้าที่ นะเรื่องอารมณ์ส่วนอารมณ์ รักไม่รักก็ส่วนจิตใจ แต่การกระทำซึ่งเป็นวินัย เป็นสิ่งที่ประเสริฐจะต้องทำ หน้าที่นั้นต้องทำ